ไหนดูดิ ลืมตาดูดิ
ตอนเด็กๆอ่ะเวลาเนี่ยเขาจะทำอย่างเงี้ย
ตัดเลยเลย หรือว่าเมื่อวานดูไอ้นี่วะ ห่อหมกฮวกอ่ะ
ดูผู้ชายตากุ้งยิงเลยเหรอ
เออ ลูกค้าจ๋าไปเลยถูกๆ 1,990 บาท ปกติ 2,900 นะคะ คาปิผ้า 4-5 ส่วนผ้า กางเกงแม่บ้านนะคะ
ผ้าคอตตอนผ้าลินินผ้าบางๆนิ่มๆใส่สบาย
เอาเซ วันนี้ขายแต่ของถูกทั้งนั้นน่ะ บอกเลย
เนี่ย แบบเนี้ย
ขายมา 3 ปีแล้วนะรุ่นนี้
โอ้โหพี่จ๋า
ไปห้อยเหรอ
โอ้ดูดิ
ทำไมดูใหม่จัง
ผ้าใหม่นะเนี่ย
ใหม่จัง ยังไม่เด้งเลยเธอ พี่ฉายทำหายขอหมายเลขธนาคารได้คุณพี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ดูดิป้ายห้อยอีกแล้วใครรับเร็วแล้วใครรับเร็วพี่เร็ว
พี่ฉายเอาลูกนี้ไปอีกลูกเร็วๆดูดิ
ช่วยซื้อหน่อย
ป้ายห้อยอีกละ
ช่วยซื้อหน่อยพี่ลงเยอะมาก
เยอะฮะ
รุ่นเนี้ยแก๊ป
มีเยอะทุกรุ่นที่เราขายอะพี่พูดจริง
เพิ่งลง
ลงวันก่อนเนาะ
สดๆวันนี้ก็ส่งไปให้
ป้ายห้อยอีกแล
ท่านพ่อขายที่ต่างจังหวัดเหมือนกันนะรุ่นเนี้ย
้ว
ให้แกขาย
น่าจะขายได้อยู่
ป้ายห้อย
ลีค่ะ ใครรับรีวิวพิมพ์รับมาเลยพี่ ช่วงนี้ขายแต่ของถูกๆนะ เพราะว่าเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ลูกค้าจะได้แบบเป็นค่าใช้จ่ายค่ากับข้าวเนาะ ในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยพี่
ช่วงกลางเดือนพี่จ๊ะ
กลางเดือนแล้วก็อะไรก็แพงแพงพี่ค่าน้ำมันเราก็ขึ้นนะเนี่ย ของเราก็ขึ้นทุกอย่างแต่เราไม่ขึ้นอะไรพี่ๆเลยนะคะ
เฮ้ยลูกค้างานดีอะรับแล้วใครรับมาน่ะ
ไม่ใช
ขึ้นปะ
่
ขึ้นปะ
ไม่ขึ้นอ่ะ
อ๋อ
ป้ายห้อย
รีวิวฮูดโอ้ตายละ เดชีฟองไม่มีเลยค่ะพี่ ฮูดจะทันไหมเนาะ
เดี๋ยวดูก่อนคุณพี่
เดี๋ยวถ้าทันเดี๋ยวจัดให้ลูกค้า
รีวาย ไซส์ดีนะคะ รุ่นนี้ไซส์ดี ไซส์ก็ พอๆกับยีนเลยเนาะ
โอ้สวยมากตัวนี้เลมอน
ไซส์ประมาณ28 ถึงประมาณ36
36 38มันจะอยู่ประมาณนี้ไซส์
38 28 ถึงประมาณ 36 38
แม่บ้าน บ้านเรา
ส่งห้องแชทนะคะน้องหมายเลขธนาคารได้เลยค่ะคุณพี่รอแป๊บนึงนะพี่ฉายเอาอีกลูกหนึ่งปะล่ะ เลิกกันแล้วเหรอ
เนี่ยเขาต่อยตากูเนี่ย
อ๋อ เลิกกันแล้วเลยเดินต่อยตา
เขาเลย เขาต่อยตาหนูว่าหนูบอกเลิกเขาเมื่อวาน
เขาไม่ยอมเลิกเหรอ
<laughs>
เขาไม่ยอมเลิกฮะเลยโดนต่อยตา
เขาบอกว่า ไม่คิดว่าจะเป็นคนหลายใจแบบนี้
ไปห้อย
พี่งานดีมากนะคะรุ่นนี้ขายง่ายขายคล่องมากนะคะ
งานดีทุกวันเลยจ้า
ผ้าสะอาดด้วย
ไปห้อยไปห้อย
ที่สำคัญคือไม่ว่าจะราคาแบบ ถูกอ่ะเราก็เอางานแบบสะอาดนะ
โอ้ลีด้วยนะเนี่ยไม่ได้ดูป้าย
เออ เราไม่ได้เอางานแบบ เกรดไม่ดีมาขายให้นะ
ใช่พี่มันเป็นงานที่เราอ่ะขายอยู่ 2,900 ทำไมถึงขายราคาถูกได้เพราะว่าเราอ่ะ
อืม เหมามา
มันเยอะมากพี่ 300-400 ลูกได้แล้วมั้งนี่
เราต้องซื้อเหมาอ่ะพี่
ซื้อจำนวนเยอะอะค่ะพี่
นึกออกไหม เออซื้อที่แบบ
เราถึงได้แบบ เรายอมอะ
ซื้อเยอะอ่ะเออ
ให้ลูกค้าได้ของต้นทุนที่ถูกลงอะลีค่ะ คือถ้าลูกค้าขายได้ขายดีอะโกดังก็อยู่ได้นะคะ เราก็จะเน้นปริมาณคุณพี่เน้นปริมาณไม่ได้เน้นแบบต้องได้กำไรเยอะๆนะคะ
ถ้าซื้อแค่20-30ลูกก็ไม่ได้นะพี่ราคาเนี้ยหนูต้องซื้อกันทีแบบ
กี่ร้อยอะ 300-400 400ได้อะ
หลายร้อยอ่ะ อืม
วันนี้ลงเยอะมากแล้วนะ เฮ้ยเนี่ยพี่ผ้าสะอาดนะดูดิส่วนใหญ่เป็นคอตตอนนะคะ คอตตอนเยอะนะคุณพี่ ใครขายแม่บ้านตลาดเช้าได้เลยค่ะจ๋า งานค่อนข้างสะอาดอยู่นะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียนะติดคิดให้ 10% บวกลบ
แต่สะอาดเนาะผ้าดีดูดิ
รอบนี้งานมาสวยมากเลยอ่ะอุ้ยป้ายห้อยเยอะด้วยเนาะ
อืม
ป้ายห้อยเยอะด้วยอ่ะคุณพี่
เนื้อผ้าดีค่ะ
ดูดิ ป้ายห้อยเยอะด้วย
ต้นทุนคือแบบโอ้โห save
โอ้ย ไอ้ 140เดี๋ยวหารให้ดู
save เออ save save ได้เยอะอะพี่เอ้ย
ประมาณ140นะ
เนี่ย
14 บาทคุณพี
ดูผ้าดิ
่
ผ้ากริบ
ต้นทุน14 บาท ดูดิป้ายห้อยอีกแล้วอะ ป้ายห้อยเยอะจังเลย
อืมเนี่ย
แล้วแต่ลูกนะ แต่เธอดูดิหยิบตัวไหนขึ้นมาก็แบบ
อืมผ้าดีด้วยนะนิ่มมากเลย เนี่ยสีชมพูหวานแหวว เนี่ย ผ้าดีจัง บางตัวก็เป็นแบบนี้มีกระเป๋า
น่ารักนะกระเป๋าบางคนใส่เองนะลูกค้า
เนี่ยป้า
<laughs> อู้ยตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ
ยห้อย เนี่ยพี่เนื้อผ้าคือแบบ เนียนเรียบ
พี่ดูดิ ปักคือสวยมากของจริงสีสวยมากนะสีเขียวแบบ เขียวละมุนละมุนอะ
เขียวเหนียวซับเปล่าวะ เนี่ย ผ้าดีอะค่ะ ต้องลองนะพี่ราคาเนี้ยไม่ได้มีตลอดหรอก ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ แล้วแต่รอบด้วย
ใช่
ถ้าของมันมาน้อยๆหนูก็ไม่มีราคานี้ให้นะ นี่คืออาศัยว่าแบบ
วอลลุ่มเยอะซื้อเยอะพี่
เยอะ ซื้อเยอะพี่ดูดิดอก
ตุนของเยอะถึงได้ราคานี้นะคะแม่คะเดชีฟองพันต้นๆมาบ้าง โอ้
ลีลูกค้าเดช
เดชีฟองแลบเป็นหมื่น
ขึ้นชื่อว่าเดชชีฟองอะนะคะมันราคามัน
เป็นหมื่นนะ
แพงมากเลย มันไม่มีราคาถูกเลยลูกค้าเดชชีฟองอะ
ถูกสุดตอนนั้นเราขายเท่าไหร่นะ45 โลเองนะ 7,900
H&M แพงมากลูกค้าเดชชีฟองอะ
1,900 45 โลนะตอนนั้นขายอ่ะ
แพงนะ
7,900โอ้โห
แพงไม่พอหายากด้วยพี่
ป้ายห้อยจ้ะ
เดชชีฟองอะ ถ้ามีเอามาอยู่แล้ว ด็อกเกอร์
แต่แบบราคามันสูงเนาะช่วงเนี้ย
ราคามันโดดมากเลยอะ
แล้วตลาดแบบ ตลาดตอนเนี้ยคือ
ตลาดก็ขายยาก
โอ้พี่ของแพงๆนี่แบบ ต้องมีบางกลุ่มอะที่เขามีกำลังซื้อเยอะอะ ป้ายห้อยอีกแล้วโอ้ตัวนี้น่ารักมากเลยใหม่กิบเลยอะ
มีกระเป๋า มีกระเป๋าอะไรหรอ
กระเป๋าก็จะเท่ๆนะคะแม่บ้านบางคนชอบพี่จ๋ารุ่นเนี้ยขายงานผู้ใหญ่อะโอเคเลยอะ เนี่ยป้ายห้อยอีกแล้ว ป้ายห้อยเยอะ
ไม่ต้องไปขายแพงขาย50 บาทก็ได้ ต้นทุน10 กว่าบาทเอง
ค่าขนส่งเชียงใหม่ถูกมากคุณพี่เชียงใหม่ส่งนิ่มซี่เสงประมาณ 100 ถึง
เนี่ย
150 บาทนะคะประมาณ100 ถึง 150นิ่มซี่เสงเชียงใหม่คุ้มพี่ต้นทุน14 บาทโดยประมาณนะคะกระสอบละ 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ
ลีค่ะ
990 บาทพี่จ๋าได้45 โลประมาณ140 ตัวบวกลบ
มีแบรนด์ด้วยโคลัมเบีย
ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาเลยจ้าได้ทุกตัวที่โชว์เลยนะคะหรือใครจะรับกระสอบใหม่ก็ได้นะคุณพี่ไปหอยอีกแล้ว
เชิดใส่ไม่ง้อหรอก
ไม่ง้อเหรอ
เหนือต่อยตาหนูเขียวพี่เจนพี่เจนต่อยตาหนูเนี่ย
บอกเลิกเขาว่า
ไง
สวยลูกค้าใครรับรีวิวได้ทุกตัวเลยนะคะอันนี้ตกตัวละประมาณ14 บาทคุณพี่คุ้มมากนะคะ เหมาะกับสถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเราเลยจ้ะขายของถูกๆของมือสองนี่แหละจ้ะพี่ รวยมาหลายคนแล้วจ้า แต่ต้องเข้าใจใน คำว่ามือสองนะจ๊ะรับรีวิวได้เลยกราบขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ซื้อได้ซื้อพี่ราคาถูกจ้า
ราคาถูกเหรอไม่ค่อยได้รีวิวด้วยช่วงเนี้ย
เนี่ยลีจ้าลีก็ ไปแยก ทำกำไร
นี่ไปห้อยมีลูกค้าเอาไปไลฟ์อ่ะอุ้ย
โอนาวี
พี่นวลไงเอาไปขายตั้ง80อุ้ยเราเอ่ยชื่อพี่เขาเลยนะเห็นไหมเพราะพี่เขาขายดีมากจริง
อืม
ขายคนมุงคนลุมเลยอุ้ยตัวนี้ลี ไม่ได้ดูเลยลูกค้าเอ้ยแบรนด์เยอะมากเลยรีวิวนานมากเนี่ยยังไม่หมดเลย
อืม ผ้าด
พี่ดูดิ
ี ด็อกเกอร์ค่ะ ว้าวตอนนี้ป้ายังอยู่เลยค่ะยังไม่ได้ใช้
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยอ่ะคุณพี่ ใช้ได้เลยอ่ะ ต้นทุน14 บาทพี่ขายยังไงก็คุ้มอ่ะเพราะปกติเราขายกันอยู่ 2,900 เลยนะ
ใช่ซื้อถูกไปเป็นพันอ่ะโอ้โห อุ้ย บางคนน่ะซื้อ
อุ้ยเขียวเหนียวซับ
เก็บเยอะมากเลยนะเออ
5 ลูกรับที 5ลูกเพราะว่ารู้ว่าลดราคา พอเราลดราคาปุ๊บลูกค้าจัดหนักจัดเต็มไปเลยพี่จ๋า
ใครอยากได้
เดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อพี่ดูดิเห็นไหมวันที่25เดือน8
ซื้อไป
2020 2020นี่เมื่อไหร่วะ
ปีที่แล้ว
อ่ะพี่ดูเราขายกันอยู่เนี่ยราคา 2,900 พี่เห็นไหม เนี่ย จริงๆ
อันเนี้ยโปรโอนาวี โปรจริงๆค่ะ
บอกโปรก็คือโปรพี่ไม่โกหกนะคะป้ายห้อย บางคนซักรีดบางคนรีดอย่างเดียวแล้วแต่ความสะดวกนะคะ บางคนไม่รีดเลยแต่ขายถูก
มันก็ไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่เนาะ
ใช่ถ้าไม่รีดเลยมันจะทรงแบบไม่เห็นทรงไงพี่ แต่บางคนรีดนิดนึงวะเงี้ย ขายได้80 บาทลูกค้ามุงหัวแทบแตกนะแย่งกันในร้าน
บางคนบอกว่าโอ้โห ยอมแบบรีดเพิ่มต้นทุนมาตัวละ5 บาท เออไปจ้างเขารีด แต่ขายง่ายมากขึ้น
80 บาทขาย80 บาทเงี้ย
อืม ขายดีกว่าเดิม ยอม
สมมติพี่ขายธรรมดา50 59แต่ถ้าพี่รีดเพิ่มต้นทุนมาตัวละ5 บาทพี่ขายได้80อย่างเงี้ยพี่
อืม
<laughs> กำไรมันก็เพิ่มเป็นเท่าตัวเลยนะ
ได้เยอะเนาะ
เยอะมากเลยอ่ะคน
อื้อหือตัวนี้ลายสวยจัง
โอ้ย
ลายแบบ
โลด ลายจะน้อยนะส่วนใหญ่จะเป็นสีพื้นคุณพี่ โอเค ลูกค้าจ๋าใครสนใจแคปสั่งได้เลยจ้า พี่โอนแล้วขอบพระคุณมากค่ะ 1,990 บาทนะคะ คุณพี่สั่งได้เลยจ้า